คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับพอจอจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งตัวละคร ที่เข้ามาในเกม Honkai Star Rail ของเราใน patch 2.7 นี้นะครับกับตัวของ Fugue นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวละครธาตุไฟใน path ลบล้างนะครับที่มี mechanic หลักเล่นเกี่ยวกับเรื่องของการเบรกเกราะ monster เพราะงั้นสำหรับคนที่ชื่นชอบในทีมเบรกนะครับเล่นไฟอัลไฟเล่น Boothill นะครับหรือว่าเล่น Rappa อยู่ ก็น่าจะสนใจตัวละครนี้ไม่ใช่น้อยใช่ไหมดังนั้นในวันนี้นะครับพอจอก็เลยจะมารีวิวตัวละครนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน แต่พอจอต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลรวมถึง footage ต่างๆนะครับที่อัดมาในคลิปนี้ เป็นข้อมูลที่ได้มาจาก Content Creator Experience Server ซึ่งยังไม่ใช่ข้อมูลสุดท้ายของตัวละครนะครับ นั่นหมายความว่าพอตัวละครเข้าจริงแล้วเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นอย่ายึดเป็นสาระมากนะครับ ดูประกอบการใจนะครับ แล้วก็ดูเอาสนุกเพียงเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็อย่ารอช้าดีกว่าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องพอจอไว้ แล้วไปดูพร้อมกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับพอจอพามาดูความสามารถของตัว Fugue กันก่อนดีกว่านะครับต้องบอกว่า Fugue เนี่ยมีความสามารถที่ค่อนข้างจะคล้ายกับตัวของ MC ประสานมากๆ อย่างในส่วนของความสามารถหลักของตัวละครก็คือจะเป็นในส่วนของพรสวรรค์ใช่ไหมก็จะมีเรื่องที่ว่าเวลาที่เราทำลายจุดอ่อนของ monster ใช่ไหมครับมันจะมีการเปลี่ยนการลดค่าความทนทานของตัว monster ให้กลายไปเป็น damage super break เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เรื่องของอัตราส่วนเนี่ยก็เท่ากันเลยอยู่ที่ 100%พูดง่ายๆว่าพอมี Fugue ในสนามเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำ super break damage ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าจุดที่แตกต่างกันก็คือตัวของ MC ประสานเนี่ยนะครับเพื่อนๆต้องกด ulti ใช่ไหมครับถึงจะสามารถทำ super break damage ได้ ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะเก็บกันไม่ทันใช่ไหมครับ up time ก็อาจจะไม่ได้100%ในขณะที่ตัวของ Fugue นะครับขอแค่ว่ามี Fugue อยู่บนสนามเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำ super break damage ได้เลยเวลาที่เราทำลายจุดอ่อนของตัว monster นั่นหมายความว่า up time ของการทำ super break damage เนี่ยก็คือ 100%นั่นเองนะครับแล้วก็จุดที่แตกต่างกันอีกหนึ่งข้อนะครับ แล้วส่วนตัวพอจอมองว่าเป็นไฮไลท์หลักของตัวละครตัวนี้เลยเนี่ยก็คือจะเป็น part ด้านบนตรงนี้นะครับก็คือเวลาที่ Fugue นั้นนะครับอยู่ในสนาม ตัวของ monster นะครับจะมีหลอดสีม่วงปรากฏขึ้นมา หลอดนี้เราเรียกกันว่าจุดอ่อนเทียมนะครับหรือว่าจลัดเพลิงเมคานั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยเคยเจอในส่วนของ mechanic ตรงนี้มาแล้วเนาะใน MOC รอบของตัว Rappa ใช่ไหมครับก็คือเวลาที่เพื่อนๆมีจุดอ่อนเทียมอยู่เนี่ยเราจะสามารถเบรกเกราะ monster ได้ 2 รอบด้วยกันใช่ไหมเพราะงั้นตัวละครไหนก็ตามนะครับที่มี mechanic หลักเล่นเกี่ยวกับเรื่องของการเบรกเกราะ monster หรือว่ามี damage หลักมาจากส่วนนี้เนี่ยนะครับก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้เป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Rappa นะครับที่มีในส่วนของ talent ที่บอกว่าเวลาเราทำการเบรกเกราะ monster เยอะๆใช่ไหมครับ Rappa จะมีการเก็บ stack แล้วก็เวลาที่เรามี stack เยอะๆนะครับตัวของ Rappa ก็สามารถทำ damage break ก้อนใหญ่ใส่ตัวของ monster ได้ หรือว่าตัวของฮิเมโกะก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือยิ่งคุณเบรกเกราะ monster เท่าไหร่เขาก็จะสามารถปล่อยการโจมตีต่อเนื่องได้บ่อยครั้งมากขึ้นเท่านั้นเพราะงั้นบอกเลยว่าตัวละครไหนก็ตามนะครับที่มี mechanic เล่นเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าพอคุณใส่ Fugue เข้าไปเนี่ยนะครับเก่งขึ้นมากเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ในส่วนของสกิลต่อสู้ของ Fugue นะครับก็จะเป็นการเลือกเป้าหมาย 1 คนนะครับเพื่อทำการส่ง buff ให้ โดยที่ว่า buff ของตัว Fugue นั้นนะครับก็จะอยู่ทั้งหมด 3 turn ด้วยกัน โดยจำนวน turn นั้นก็จะนับตาม turn ของตัว Fugue เองนะครับไม่ได้นับตามตัวละครที่ถูก buff เนาะแล้วถามว่า buff อะไรบ้างใช่ไหมครับอันแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของค่า break effect ทุกคน ตัวละครที่ถูก buff นะครับจะได้ break effect เพิ่มขึ้น 50%ตรงนี้ก็จะมีความคล้ายกับสกิล ultimate ของ MC ประสานใช่ไหมครับที่เวลาคุณทำการกด ulti ส่ง buff ให้เพื่อนแล้ว ก็จะมีการแจก break effect ให้กับเพื่อนร่วมทีมเหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของ Fugue นั้นก็จะย้ายมาอยู่ที่ในส่วนของสกิลต่อสู้แทน แล้วก็นอกจากนี้นะครับ buff ของ Fugue นั้นยังมีความสามารถในการที่ว่าเวลาที่ตัวละครที่ถูก buff นะครับทำการโจมตีใส่ monster ที่มีจุดอ่อนที่ไม่ตรงกับตัวละครที่ถูก buff ตัวละครที่ถูก buff นั้นนะครับก็สามารถลดค่าความทนทานของตัวจุดอ่อนได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าประสิทธิภาพในการลดนั้นก็จะเหลือแค่ 50%แทน ลักษณะตรงนี้จะคล้ายๆกับตัวของ Rappa ก็คือเวลาที่ Rappa นั้นทำการกด ulti ใช่ไหมครับถ้า monster ไม่ได้มีจุดอ่อนเป็นจินตภาพ Rappa ก็สามารถเจาะเกราะ monster ตัวนั้นเข้าได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพก็จะลดลงเหลือแค่ 50%แทนแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ อย่างในส่วนของ Rappa ที่สกิล ultimate นั้นนะครับมีความสามารถในการเพิกเฉยจุดอ่อนของตัว monster อยู่แล้ว ถ้าคุณนั้นทำการกดสกิลต่อสู้ของ Fugue นะครับใส่ตัวของ Rappa การโจมตีปกติของ Rappa ที่โจมตีใส่ monster ที่ไม่ได้แพ้จินตภาพเนี่ยนะครับก็ยังคงสามารถลดจุดอ่อนได้แค่ 50%เหมือนเดิมนะครับไม่สามารถซ้อนทับกันได้แล้วก็ในส่วนของสกิลต่อสู้ของ Fugue ก็ยังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสกิลต่อสู้ของ Fugue นั้นยังมีความสามารถในการที่ว่าเวลาที่เพื่อนร่วมทีมที่ถูก buff นะครับทำการโจมตีใส่ monster จะมีโอกาสพื้นฐาน 100%นะครับที่ monster ตัวนั้นเนี่ยจะถูกลด defense ลง 18%เป็นเวลา 2 turn ก็คือพูดง่ายๆว่าสกิลต่อสู้ของ Fugue นั้นนะครับทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรามีความสามารถในการแปะ debuff ในการลด defense ของตัว monster ได้ด้วย แต่ว่าโอกาสตรงนี้นะครับจะคิดตามค่าอัตราสร้างสถานะของตัว Fugue เนาะจะไม่ได้คิดตามคนที่ถูก buff นะครับซึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากให้ debuff ตรงนี้มีโอกาสแปะใส่ monster 100%เนี่ยนะครับ Fugue ต้องการค่าอัตราสร้างสถานะอยู่ที่ 67%ด้วยกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมทำค่าอัตราสร้างสถานะให้กับตัวของ Fugue ด้วยละกันนะครับแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการกดสกิลต่อสู้ของ Fugue ไปใช่ไหมครับจะทำให้การโจมตีปกติของ Fugue เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วย โดยปกตินะครับก่อนกดสกิลต่อสู้เนี่ย Fugue จะสามารถโจมตีปกติได้แค่เป้าเดียวเท่านั้น แต่ว่าพอคุณกดสกิลต่อสู้ไปปุ๊บนะครับ Fugue จะสามารถตีได้ 3 เป้าแทน ซึ่งในแง่ของ damage เนี่ยก็คงไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเบรกเกราะ monster แบบหมู่นั่นเองสุดท้ายแล้วนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของสกิล ultimate นะครับสกิล ultimate ของ Fugue นั้นนะครับจะเป็นการทำ damage ใส่ monster ทุกตัวบนสนามนะครับโดยที่ว่าความพิเศษของสกิล ultimate นี้ก็คือมันจะสามารถลดจุดอ่อนของตัว monster ในรูปแบบที่ไม่สนธาตุได้เลยด้วย คือจะเป็น monster ที่แพ้ไฟเหมือนตัวของ Fugue ก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่แพ้ไฟก็ได้ ก็สามารถเจาะเกราะเข้าทั้งหมดนะครับก็คือจะเป็นสกิลที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการเบรกเกราะ monster แบบหมู่นั่นเองเนาะแต่ว่าก็จะไม่ได้มี buff อะไรให้กับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับส่วนเรื่องของความสามารถเพิ่มเติมนะครับก็คือข้อแรกนะครับเวลาที่มี monster นั้นถูกทำลายจุดอ่อนใช่ไหมครับ Fugue นั้นก็จะมีความสามารถในการมอบค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 6%ด้วยกัน แต่ว่าในกรณีที่ตัว Fugue นั้นนะครับมีค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างที่มากกว่า 220%ขึ้นไป การแจกค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นอีก 12%กลายไปเป็น 18%นั่นเอง โดยเอฟเฟกต์ buff ตรงนี้นะครับจะสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกัน ก็คือพูดได้ง่ายว่าเป็น test ที่มีความสามารถในการช่วยแจก break effect ให้กับเพื่อนร่วมทีม รวมกันทั้งสิ้นอยู่ที่ 36%นั่นเองนะครับ ลักษณะตรงนี้นะครับก็จะมีความคล้ายๆกับตัวอีเดลอน4ของตัว MC ประสานนะครับ MC ประสานก็มีความสามารถในการแจก break effect ตามค่า break effect ของตัวเองเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ณตอนนี้เพื่อนๆยังไม่ได้สำรวจ map พานาโคนี่จนครบใช่ไหมครับยังไม่ได้ E4 ของตัว MC ประสาน เพื่อนๆก็สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ ด้วยการเปิดกาชาแล้วนะครับแล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือตัวของ Fugue นั้นนะครับจะมีค่า Break Effect เพิ่มขึ้น 30%ตรงนี้จะมีส่วนช่วยนะครับทำให้เราสามารถทำค่า break effect ได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมครับจาก test ข้อเมื่อกี้ที่เราพูดคุยกันก็คือ Fugue ต้องทำค่า break effect อย่างน้อย 220%ถึงจะสามารถแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างครบถ้วนใช่ไหมครับการได้ break effect ขึ้นมาอีก 30%ก็จะช่วยทำให้เราสามารถทำ 220%ตรงนั้นเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น และนอกจากนี้นะครับหลังจากการปล่อยสกิลต่อสู้เป็นครั้งแรกของการต่อสู้ใช่ไหมครับ Fugue จะมีการ regen แต้มสกิลให้กับเรา 1 แต้มด้วยกัน ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีความคล้ายกับ E1 ของตัว MC ประสานนั่นเอง ก็จะมีส่วนช่วยทำให้เรานั้นบริหาร skill point ในช่วงต้นเกมได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็โบนัส ability ข้อสุดท้ายนะครับก็คือเวลาที่เพื่อนร่วมทีมของเรานั้นทำลายจุดอ่อนของ monster ได้ใช่ไหมครับตัว Fugue นั้นนะครับก็จะมีการหน่วง action ของตัว monster อยู่ที่ 15%ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนกับ trait ของ MC ประสานเหมือนกันนะครับเวลาที่คุณใส่ MC ประสานเข้ามาในทีม แล้วเพื่อนร่วมทีมของคุณทำการเบรกเกราะ monster ได้ ก็จะมีการหน่วง action ของ monster ตัวนั้น 30%นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้แสดงว่า Fugue นั้นก็แย่กว่า MC ประสานสิเพราะว่าหน่วงได้แค่ครึ่งเดียวของ MC ประสานเอง แต่เพื่อนๆต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่า Fugue นั้นมีความสามารถในการสร้าง Exo Toughness ให้กับตัวของ monster ใช่ไหมซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถเบรกเกราะ monster ได้ 2 รอบ สุดท้ายแล้วพอคุณเบรกเกราะ monster ครบมันก็เป็นการหน่วง action 30%เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับของ Fugue ใน Content Creator Experience Server นะครับเพื่อนมันก็จะเห็นว่ามีความคล้ายกับตัวของ MC ประสานไปอย่างมากแต่อย่างไรก็ดีนะครับมันก็จะมีจุดที่แตกต่างกัน แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีของตัว Fugue เหมือนกันใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของจุดอ่อนเทียมนั่นเอง เพราะว่าการมีจุดอ่อนเทียมปุ๊บนะครับเพื่อนๆสามารถเบรกเกราะ monster ได้บ่อยครั้งมากขึ้น ซึ่งมันก็จะมีผลนะครับทำให้ตัวละคร carry บางตัวนะครับเก่งขึ้นไปอย่างมากเลยทีเดียวเนาะซึ่งเดี๋ยวพอจอจะไปโชว์ให้ทุกคนดูนะครับใน part ของ showcase ตัวละครละกันนอกจากนี้นะครับด้วยความที่ว่า buff super break damage นั้นนะครับย้ายจากในส่วนของ skill damage มาอยู่ที่ในส่วนของพรสวรรค์ก็ช่วยทำให้เรานั้นเล่นเกมได้ง่ายขึ้นอีกเหมือนกัน จากการที่ว่า1เลยนะครับก็คือ buff super break damage นั้นจะอยู่กับเราตลอดเวลาไม่มีช่วง downtime เลยนะครับก็จะต่างจาก MC ประสานใช่ไหมที่ว่าถ้าในบางรอบที่เราเก็บ ulti ไม่ทันจริงๆเลยนะครับมันก็จะมี buff บางช่วงที่ขาดตอนไป แล้วก็ด้วยความที่ skill damage ของ Fugue นะครับเป็นแค่ตัวช่วยในเรื่องของการเบรกเกราะ monster เฉยๆไม่ได้มี buff อะไรแจกให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราเป็นพิเศษนั่นหมายความว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งสแปมการใช้งานสกิลต่อสู้ เพื่อปั่นพลังงานไม้ตายให้ทัน เพื่อมันสามารถกดโจมตีปกตินะครับเพื่อทำการ gen แต้มให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็เอาแต้มที่ gen ตรงนั้นนะครับไปใช้งานกับตัวละครตัวอื่นที่ใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าเนาะเช่นอาจจะโยนไปให้ตัวของหลิงชาในทีมนะครับทำการ spam skill ต่อสู้ เพื่อลดเกราะของ monster เพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าข้อดีข้อที่3นะครับก็คือ Fugue นั้นมีความสามารถในการช่วยเบรกเกราะ monster ได้ด้วย จากการที่ว่า1นะครับสกิล ultimate ของ Fugue นั้นนะครับสามารถระเบิดเกราะของ monster ได้ทั้งสนามใช่ไหมครับรวมถึงสกิลต่อสู้ของ Fugue นั้นนะครับยังมีความสามารถในการมอบ buff ที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานั้นสามารถลดจุดอ่อนของ monster แบบไม่สนธาตุได้อีกด้วยแล้วด้วยความที่ Fugue นั้นเป็นตัวละครธาตุไฟ เวลาที่เพื่อนๆไปเล่นคู่กับตัวของแฟไฟที่มีความสามารถในการแปะจุดอ่อนธาตุไฟใส่ตัวของ monster อยู่แล้ว Fugue นั้นก็จะมีความสามารถในการช่วยแฟไฟในเรื่องของการเบรกเกราะ monster ได้ด้วยอีกเหมือนกันนั่นเองนะครับหรือว่าข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับก็คือ Fugue นั้นนะครับมีความสามารถในการมอบ debuff ใส่ตัวของ monster ได้ด้วย ก็คือจะเป็นเรื่องของการลด defense ใช่ไหม รวมถึงว่านะครับด้วยความที่เขาเป็นตัวละครใน path ลบล้าง นั่นหมายความว่าเขาสามารถเข้าถึง Light Cone Resolution ได้ ซึ่ง Light Cone ใบนั้นนะครับก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลด Defense Monster เพิ่มเติมขึ้นไปอีก นั่นหมายความว่านะครับ Super Break Damage รวมถึง Break Damage ของทีมของเราเนี่ยก็จะมี damage ที่แรงมากขึ้นนั่นเอง ก็จะเห็นว่าสกิลนั้นมีความคล้ายกับตัวของ MC ประสานก็จริงนะครับแต่ว่าก็มีข้อที่ดีกว่าตัวของ MC ประสานหลายเรื่องเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่า Fugue เองก็มีข้อเสียเหมือนกันเนาะยกตัวอย่างเช่นข้อแรกเลยนะครับด้วยความที่ว่า Fugue นั้นนะครับเป็นตัวละครใน path ลบล้าง ไม่ใช่ตัวละครใน path ประสาน นั่นหมายความว่าเขาจะไม่สามารถใช้ Light Cone Dance Dance ได้ใช่ไหมครับซึ่งถือว่าเป็น Light Cone ที่ดีมากๆเพราะมีส่วนช่วยในการเร่ง action ของเพื่อนร่วมทีมของเราทุกคนนะครับ 24%เพื่อนร่วมทีมของเราจะมี turn ที่เยอะมากขึ้นแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็ต้องบอกว่าข้อเสียข้อนี้ของตัว Fugue เนี่ยนะครับเพื่อนมันสามารถแก้ไขได้ด้วยการเปิดอีเดลอนเหมือนกันเนาะเพราะ E2 ของ Fugue นะครับก็ช่วยทำให้เวลาที่ Fugue นั้นกด ulti ก็จะมีการเร่ง action ของเพื่อนร่วมทีมของเราทุกคน 24%เหมือนกับ Light Cone เหมือนกันเพื่อนๆก็สามารถแก้ไขข้อเสียเรื่องนี้นะครับด้วยตังค์ของเพื่อนๆเองนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่ตัวของ MC ประสานมีแต่ว่า Fugue เนี่ยไม่มีนะครับก็คือเรื่องของการ buff Super Break Damage ให้แรงมากขึ้นนั่นเอง MC ประสานจะมี test อยู่ข้อหนึ่งนะครับที่บอกว่าเวลาที่มีจำนวน monster ที่แตกต่างกันบนสนามใช่ไหมครับจะทำให้ Super Break Damage นั้นมี damage ที่แรงมากขึ้นตามสัดส่วนของ monster ซึ่ง buff ข้อนี้ถือว่าเป็น buff ที่ค่อนข้างหาได้ยากนะครับณปัจจุบันนะครับในเกมของเราณตอนนี้เนี่ยมีแค่ MC ประสานเท่านั้นที่สามารถ buff ตรงนี้ได้แต่ว่าข้อเสียตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตังค์ของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า E4 ของตัวทิงยุนนะครับก็มีความสามารถในการที่ว่าเพื่อนร่วมทีมที่ถูก buff ด้วย skill ต่อสู้ของทิงยุนนะครับจะสามารถทำ damage ทำลายล้างได้แรงขึ้น 20%ซึ่ง buff ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวคูณตัวเดียวกันนะครับกับความสามารถเพิ่มเติมของตัว MC นั่นแหละนะครับดังนั้นข้อเสียตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตังค์ของเพื่อนๆเหมือนกันแต่อย่างไรก็ดีนะครับต้องบอกว่าไอ้ข้อเสีย 2 ข้อนี้นะครับมันเป็นข้อที่แบบว่าพอจอยกให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะแล้วก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยอาจจะสำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างนะครับและเอาจริงๆแล้วนะครับข้อดีทั้ง 4 ข้อที่พอจอกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นข้อดีที่ดีมากๆด้วยจนสามารถมองข้ามข้อเสียพวกนี้ได้ ซึ่งเดี๋ยวพอจอเนี่ยจะพาทุกคนไปดูข้อดีตรงนี้นะครับในส่วนของ showcase ตัวละครแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต่อมานะครับพอจะพาทุกคนมาดู showcase ของตัวละครนี้กันบ้างดีกว่านะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่มองว่าคลิปของพอจอมีประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของพอจอด้วยละกันนะครับคนอื่นจะได้เห็นกันเยอะๆเนาะรวมถึงว่านะครับสำหรับใครก็ตามที่ติดตามช่องพอจอมานานแต่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยละกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พอจอทำคลิปดีๆต่อไปนะสำหรับค่า status ของน้อง Fugue ในวันนี้นะครับพอจอก็ทำความเร็วอยู่ที่ 262 หน่วยนะครับแล้วก็ในแง่ของ break effect นั้นพอจอทำที่ 230% ซึ่งก็เกินขั้นต่ำที่น้อง Fugue ต้องการใช่ไหมครับก็คือ 220% ก็สามารถแจก buff break effect ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราได้อย่างครบถ้วนนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าอัตราสร้างสถานะนั้นนะครับอย่างที่พอจอบอกไปใช่ไหมครับว่าเราต้องการขั้นต่ำอยู่ที่ 67% ซึ่งพอจอทำเกินเรียบร้อยเนาะก็คืออยู่ที่ 70% นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นค่า status หลักๆที่เราต้องโฟกัสกันสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ set relic นั้นนะครับก็ส่วนตัวพอจอเลือกใช้เป็นในส่วนของ4 Iron Carry นะครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เราทำการเบรกเกราะ monster ได้ปุ๊บนะครับน้อง Fugue ของเราจะได้พอมี damage บ้าง แต่ใครที่ไม่อยากมานั่งฟาร์มเซต4แบบนี้นะครับเพื่อนๆยำได้เหมือนกันเนาะก็อาจจะยำไปในส่วนของ2 speed คู่กับ2 speed อะไรเงี้ยนะครับเพื่อช่วยในให้ตัวของน้อง Fugue เนี่ยมีค่าความเร็วที่เยอะมากขึ้น จะได้มี turn ในการ gen skill point หรือว่าสร้างพลังงานเพื่อใช้ในการกด ulti break เกราะ monster ได้เยอะมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่า main status นะครับรองเท้าใช้เป็นความเร็ว เสื้อใช้เป็นอัตราสร้างสถานะนะครับแล้วก็สร้อยพอจอใช้เป็น break effect เนาะแต่ว่าสำหรับใครก็ตามนะครับที่ทำค่า break effect ได้ถึง 220%แล้วนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องใส่สร้อยเบรกอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นงานเป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของลูกแก้วนั้นพอจอเลือกใช้เป็น HP นะครับหรือว่าจะใช้เป็น Defense ก็ได้นะครับหลักๆแล้วก็ขอแค่ว่ามี sub status ที่เป็นค่าความเร็วที่เป็น Break Effect นะครับหรือว่าเป็นค่าอัตราสร้างสถานะถ้าลูกแก้วอันไหนมีค่าพวกนี้เยอะๆนะครับเพื่อนๆสามารถหยิบมาใช้งานได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของ light cone นะครับก็ใช้เป็นในส่วนของ light cone ประจำตัวนะครับก็ light cone ประจำตัวของน้อง Fugue นะครับมีการบวกค่า break effect ให้กับเราเพิ่มเติม 60% นะครับทำให้เรานั้นทำค่า break effect ได้ถึงเป้าหมาย 220%ได้ง่ายมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็นอกจากนี้นะครับเวลาที่เรานั้นทำลายจุดอ่อนของตัว monster จะมีโอกาสพื้นฐาน 100%นะครับที่ทำให้ monster นั้นโดน damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 18%เป็นเวลา 2 turn โดยสามารถซ้อนทับได้สูงสุดทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเก็บ stack เต็มๆ monster ก็จะโดน damage ทำลายล้างแรงขึ้น 36%นั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากแล้วจริงๆแล้วนะครับตัวของน้อง Fugue เองนะครับก็เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างจุดอ่อนเทียมอยู่แล้วใช่ไหมครับนั่นหมายความว่า monster ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเราสามารถเบรกเกราะ monster ได้ 2 รอบอยู่แล้ว การเก็บ2 stack light cone อันนี้นะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยเนาะก็ถือว่าเป็น light cone อันหนึ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าใครที่ไม่มีประจำตัวนะครับ light cone ที่สามารถหยิบมาใช้งานได้ อย่างในส่วนของ 4 ดาวนั้นก็จะมี before the tutorial mission start นะครับก็มีการแจกค่าอัตราสร้างสถานะให้กับเรานะครับแล้วก็มีการแจกพลังงานให้กับเราด้วย เวลาที่เราทำการโจมตีใส่ monster ที่ถูกลด defense ใช่ไหมซึ่งตัวของน้อง Fugue นั้นนะครับก็มีความสามารถในการลด defense monster ศัตรูอยู่แล้วก็สามารถใช้ light cone ใบนี้ได้หรือว่าจะใช้ไปในส่วนของ light cone resolution ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็น light cone ที่ทำให้ตัวของน้อง Fugue นั้นนะครับเวลาที่เขาทำการโจมตีปกติ หรือว่าใช้งาน skill ultimate ใส่ตัวของ monster ก็จะมีการลด defense ของ monster เพิ่มเติมมากขึ้นด้วยทำให้เราสามารถทำ super break damage นะครับแล้วก็ break damage ได้แรงมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเสียของ light cone ใบนี้ก็คือมันไม่มีเรื่องของการแจกค่า status ที่ตัวของน้อง Fugue ต้องการใช่ไหมครับพวกความเร็วอัตราสร้างสถานะนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ break effect ก็ตามเพราะงั้นเราก็อาจจะต้องฟาร์ม relic กันเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอจอพาทุกคนมาดู showcase กันนะครับ เริ่มต้นที่ทีมแรกกันก่อนก็คือจะเป็นในส่วนของทีม Boothill นั่นเองนะครับ โดยพอจอเลือกเป็นทีม Boothill นะครับรวนเหมย MC ประสานแล้วก็ Fugue นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่มันไม่มีตัว heal ไม่มีตัวโล่เลย มันจะเล่นไหวจริงๆเหรอพี่นะครับคำตอบคือมันสามารถเล่นได้ทุกคน เหตุผลเป็นว่าทั้ง 4 ตัวละครนี้นะครับมีความสามารถในการเลื่อน action มอนหมดเลยนะครับ Boothill มี skill ultimate ที่สามารถเลื่อน action มอนได้ 40%ใช่ไหมรวนเหมยนะครับเวลาที่เราทำการเบรกเกราะ monster ได้มันจะมีการน็อกมอนเพิ่มให้อีกหนึ่งรอบ ก่อนที่ว่า monster จะลุก รวมถึงตัวของ MC ประสานกับตัวของ Fugue เองนะครับก็มีความสามารถที่ว่าเวลาที่เราเบรกเกราะ monster ได้แล้วใช่ไหมครับจะมีการหน่วง action monster เพิ่มเติมอีก 30 หรือว่า 15%ตามที่เราพูดคุยกันไป เพราะงั้นบอกเลยว่าขอแค่ว่าเราเบรกเกราะ monster แค่ทีเดียวนะครับจากนั้นเนี่ยมอนไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับส่วนว่าภาพจะออกมาเป็นประมาณไหนเดี๋ยวพอจอพาทุกคนไปดูแล้วกันแล้วบอกเลยว่าทีมนี้มีแต่ตัว damage เท่านั้นทุกคนเวลาเบรกเกราะมอนแต่ละทีบอกเลยว่าไส้แตกเดี๋ยวพอจอเริ่มยิงจากศาลเจ้าก่อนละกัน นะครับเพราะว่าอีตัวนี้คือแบบว่าเวลาที่ เขาเรียกนะเวลาที่มันทิ่มใครแต่ละทีเนี่ยคือแบบ ไม่ไหวนะครับน่าจะตุยกันได้เลยอ่ะแล้วก็ MC เดี๋ยวมาช่วยเบรกตัวนี้แล้วกันเพราะว่ามันมีจุดอ่อนจินตภาพนะครับเรา E ไปแล้วก็เดี๋ยว ulti ต่อเลย ตื่นเต้นทุกคนเวลาเล่นทีมที่ไม่มี heal ไม่มีโล่เนี่ยคือตื่นเต้นมาก แบบมันท้าทายอ่ะ <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราตีปกติไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยว ulti ยังไม่กดนะทุกคนเพราะว่า เดี๋ยวศาลเจ้ามันแปลงร่างพูดถึงพอจอมองว่าเดี๋ยวตีปกติแล้วก็เดี๋ยวกด ulti ต่อน่าจะเบรกพอดีนะครับงั้นก็เอาเลยโป๊ะแล้วก็ ulti เบรกพอดีนะครับนี่ทุกคนดู action ของศาลเจ้า <laughs> ไป130 135ไม่ได้เล่นแล้ว ไกลมาก รับไปแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ยังไงดี เดี๋ยวกด ulti Fugue ไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อที่ว่า MC จะได้การันตีเบรกเนาะแล้วก็ตัวหมาจะได้หลุดไปอีก cycle หนึ่งจะได้ไม่โดน damage แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราฆ่าหมาก่อนละกันทุกคนแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเราค่อยไปโฟกัสศาลเจ้าเพราะว่าเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับ ไปยิงโป้ง600,000 damage <laughs> โคตรแรง แรงไปไหนMC เดี๋ยวตีปกติไปทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้ใช้เขาเรียกนะเก็บเอาไว้ใช้ตอน wave ต่อไปนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้ผลของ Dance Dance ด้วยนะครับ อันนี้เรา buff Boothill แล้วก็ยิงไปทุกคน เรียบร้อย กด ulti MC ดึงเพื่อนขึ้นมาเล่น แล้วก็เดี๋ยวตามด้วย Boothill ต่อ เดี๋ยวเราเริ่มจากสวาล็อกละกันนะครับเพราะว่าหมาไม่ได้แรงแต่ว่าสวาล็อกเนี่ยคือแรงมากนะครับ เลื่อน action สวาล็อกไปก่อนโป๊ะ โอเคแล้วเราก็ค่อยๆโฟกัสเบรกสวาล็อกกัน น้องฟิว เดี๋ยวเราตีไปก่อนนะครับ แล้วก็ MC ช่วยเบรกตัวของหมาเหมือนเดิม ตรงนี้เรายังเบรกมันไม่ได้เพราะงั้นมันจะได้เล่นก่อนแต่ว่าเลือดเราเยอะทุกคนเพราะงั้นแบบว่าชิลมาก สามารถรับได้นะครับ สามารถรับได้อย่างแน่นอน และหลังจากที่มอนเล่นตรงนี้ไปปุ๊บนะครับมอนไม่ได้เล่นอีกแล้ว <laughs> โอเค ตรงนี้ผมไม่อยากเบรกเพราะว่าผมอยากให้ Boothill เป็นคนเบรกมากกว่างั้นเดี๋ยวเรากด skill ต่อสู้ไป โอเคแล้วก็ MC เรามาเบรกตัวข้างเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ Boothill ยิง เท่าไหร่ทุกคนว่าเท่าไหร่ ล้าน damage แล้วเดี๋ยวเราหน่วง action ตัวนี้ต่อ แล้วทุกคนดู action ซาวาล็อกคือไปไกลคือไม่ได้เล่นอีกแล้วนะ อันเนี้ยคือแบบว่าหมด turn มาแล้วนะครับ แล้วเรายิงหมาต่อ ใช้ MC ดึง turn เพื่อนเล่นต่อนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรากด skill ต่อสู้รวนเหมย แล้วก็เดี๋ยวตีปกติน้อง Fugue เดี๋ยวพอจอเก็บหลอดอันนี้ไว้ให้ Boothill เป็นคนเบรกละกันทุกคนนะครับผม เราตีซาวาล็อกไป แล้วก็ MC ยังไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆฆ่าตัวของเราฆ่าหมาก่อน ยิง แล้วค่อย ulti น้อง Fugue นะครับ ทำ damage ใส่ซาวาล็อกต่อ นี่แล้วก็เดี๋ยว Boothill ได้เล่นก่อนซาวาล็อกเห็นปะเพราะงั้นบอกเลยว่าไม่มี damage เพิ่มเติมอีกแล้วนะครับ จบแค่นี้แน่นอน <laughs> เวอร์ไหม พอจอว่าทีมนี้เวอร์เหมือนกันนะ ค่อนข้างจะเป็นทีมที่เวอร์เลยนะครับ แต่ว่าใครที่ไม่อยากมาเล่นแบบว่ารู้สึกว่าถ้าแบบนี้มันเล่นยากไปพี่โอ้โหแบบมันคิดเยอะอะไรเงี้ยก็เพื่อนๆก็ใส่ตัวลงตัวโล่อะไรได้ตามเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้พอจอมาลองเล่นให้ดูว่าจริงๆแล้วมันเล่นได้นะครับต่อให้ห้องนี้มันจะเป็นห้องที่เขาเรียกอะไรนะ damage หนักขนาดไหนก็ตามมันก็ยังคงเล่นได้อยู่เพราะว่ามันมีเรื่องของการเลื่อน action mon ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวพอจอพามาดูในส่วนของ Rappa กันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่า Rappa เองก็เป็นตัวละครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการ break เกราะ monster เหมือนกันใช่ไหมครับยิ่งคุณ break เกราะ monster เยอะ talent ของตัว Rappa ก็ยิ่งเก็บ stack เยอะพอเก็บ stack เยอะ damage break ของเราก็จะแรงมากขึ้นซึ่งตัวของ Fugue นะครับก็มาช่วยทำให้เรื่องของการเก็บ stack ตรงนี้มันทำได้ง่ายมากขึ้นจากการเพิ่มจุดอ่อนเทียมนั่นเองนะครับ ส่วนตัวพอจอแนะนำว่าอย่างทีมนี้เนี่ยเป็นพอจอจะเลือก buff ตัวของหลิงชานะครับเพราะว่าตัวของ Rappa เวลาที่คุณกด ulti เนี่ยนะครับเขาสามารถ break จุดอ่อน monster ได้แบบไม่สนธาตุอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าคนอื่นเนี่ยคือตอนนี้ monster มันไม่ได้มีใครที่แพ้ไฟเลยเพราะงั้นถ้าพอจอ buff ที่หลิงชาเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่าหลิงชาจะสามารถช่วย Rappa ในการ break เกราะ monster ได้ด้วยนะครับเพราะงั้นเรามา buff ที่หลิงชาคุ้มกว่านะครับ นี่นะครับ buff ที่เสียไปมันก็จะมีแค่เรื่อง break effect 30% เนาะซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็หลิงชาเองก็สามารถที่จะตีหมู่ได้ด้วยเพราะงั้นก็หมายความว่า monster ก็จะลด defense ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นพอจอเลยมองว่ามา buff ที่หลิงชาค่อนข้างจะคุ้มกว่าเนาะ และป้ายังไม่กด ulti แล้วกันทุกคนเดี๋ยวเรารอมั่นใจว่าเราให้หลิงชา break เกราะ monster ไปก่อน แล้วก็จังหวะไหนที่เรามั่นใจแล้วว่า ตอนนี้เบรกได้ ก็ค่อยกด ulti ของ Rappa อีกทีนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้แหละนะครับกดเลย นี่ เห็นไหมเราสามารถใช้น้องหลิงชาในการช่วยในการ break เกราะ monster ได้ด้วยนะครับ เราตีไปโพร เท่าไหร่ 700,000 damage โอเคเดี๋ยวเราตีปกตินะครับผม ulti เดี๋ยวเรารอมอนเสกลูกน้องก่อนแล้วค่อยกดนะครับ นี่แล้ว ulti Fugue ก็ค่อนข้างเบรกเกราะ monster ดีนะเห็นป่ะว่าเราเขาเรียกอะไร monster ตัวเล็กๆเนี่ยถ้ามี buff ลนเหมยเพิ่มด้วยก็คือเบรกไปเลยนะครับ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราตีปกติไปก่อนนะครับผม หลิงชาก็ break monster ซ้ำ ลวนเหมยผมว่าเรากด skill ต่อสู้เลยดีไหมหรือว่ายังดี ยังละกันอ่ะเราตีไปก่อน แล้วเราก็กด E โช จริงๆตรงนี้พอจอมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะถึง action มอนอยู่แล้วพอเรา break เกราะ monster ตอนนี้ monster มันจะเลื่อน action ไม่ไกล นะครับแต่ไม่เป็นไรก็ เลยตามเลยทุกคน <laughs> แล้วเราเดี๋ยวเรากดอีกทีนึงก็ได้มันจะได้เบรกเกราะจินตภาพอีกรอบนึงมอนจะได้เลื่อน action ไปไกลขึ้นนะครับ โป๊ะ เห็นปะเนี่ยเราเบรกเกราะ monster ซ้ำได้จากการที่ว่าน้อง Fugue เราสามารถที่จะเพิ่ม Exo Toughness หรือว่าจุดอ่อนเทียมให้ monster ได้ใช่ไหมครับพอเบรกเกราะ monster ที่เป็นจินตภาพเพิ่มเติมก็เลื่อน action ไกลขึ้นกว่าเดิม นะครับผม ดีไหมค่อนข้างจะดีนะครับ ตรงนี้พอจอมองว่าเราจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้อง buff น้องหลิงชาแล้วก็ได้นะครับเพราะว่า monster ตอนนี้เกราะแตกแล้วเราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาช่วยเบรกแล้วใช่ไหม แต่พอจอมองว่าเดี๋ยวมันก็จะขึ้น phase ใหม่แล้วอะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมานั่งเบรกเกราะ monster ซ้ำอีกรอบนึงเพราะงั้นเรา buff หลิงชาเราไว้เลยก็ได้นะครับ เรากด skill ลนเหมยไป แล้วก็อันนี้กด skill ต่อสู้ แล้วก็ Rappa ตีนะครับมอนน่าจะเปลี่ยน phase พอดี โอเคดีแล้วแหละที่เราเลือก buff หลิงชานะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้น้อง Fugue เราตีอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตีอย่างนี้แล้วกันโชะ เนี่ยมันดีมากเลยนะเวลาที่ Rappa มีคนช่วยเบรก เราเบรกเกาะ monster ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคตรงนี้เราตีไปก่อนโชะ โชะแล้วก็เบรกไปตัวข้างๆ แล้วเดี๋ยวเรามีหลิงชาช่วยเบรกอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นการพอจอมาเขาเรียกนะพอจอมาโชว์ข้อดีให้ทุกคนดูเนาะว่า เอาจริงแล้วเนี่ยหลิงชาเอง ก็มีจุดที่ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวน้อง Fugue เองก็จะมีข้อที่ดีกว่าตัวของ MC ประสานประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับจากการที่ว่ามีส่วนช่วยให้เพื่อนร่วมทีมของเราช่วยในการเบรกเกาะ monster ได้นั่นเองนะครับ นี่โชกปาไปปึ๊บ แล้วตรงนี้ก็ตีปกติไปก่อน โอเค ตรงนี้เดี๋ยวน่าจะจบแล้วมั้งทุกคน ใช่ไหมเดี๋ยวเราน่าจะจบแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เราก็น่าจะจบแล้ว เพราะงั้นก็ ทำอะไรก็ได้แล้วทุกคน ulti น้อง Fugue ก็กดไปเลยก็ได้ <laughs> แต่จริงๆให้หลิงชาเบรกอาจจะดีกว่านะ นะครับ อ่ะแล้วเราก็กดเลยก็ได้ ตรงนี้น่าจะตายแล้วทุกคน ปึ๊บปึ๊บ อีก600,000 damage แรงไหมพอจอว่าแรงดีนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถเล่นกับน้อง Fugue ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Rappa นั่นเองเนาะ นอกจากนี้นะครับส่วนตัวพอจอก็ได้ลอง test ทีมอื่นที่นอกเหนือจาก Boothill กับตัวของ Rappa เหมือนกันนะครับ ทีมแรกจะเป็นในส่วนของทีม Firefly ซึ่งส่วนตัวพอจอมองว่า Fugue เนี่ยนะครับไม่ค่อยได้เข้ามาช่วยทีมนี้เท่าไหร่เนาะเนื่องจากว่า Firefly นั้นเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของ Super Break Damage มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของการเบรกเกราะ monster ใช่ไหมนั่นหมายความว่าจุดอ่อนเทียมที่ Fugue นั้นสร้างขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อ Firefly ขนาดนั้น ยกเว้นแต่ว่าเพื่อนๆจะมี E2 ของ Firefly นะครับที่ทำให้เวลาที่เราเบรกเกราะ monster ปุ๊บ Firefly นั้นจะได้ reset turn เล่นขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งรอบแต่ Firefly ที่ E0 เนี่ยไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น รวมถึงว่า Firefly เองก็มีความสามารถในการแปะจุดอ่อนที่เป็นธาตุไฟอยู่แล้ว นั่นหมายความว่า buff ของ Fugue ที่ช่วยทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับสามารถเพิกเฉยต่อจุดอ่อน monster ได้ ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเหมือนกัน ดังนั้นส่วนตัวพอจอก็เลยมองว่าประโยชน์หลักของ Fugue ในทีมนี้เนี่ยมีแค่การเอามาแทนที่ในส่วนของ MC ประสานเท่านั้น เพื่อนำ MC ประสานของเราไปใช้งานในทีมอื่นนะครับหรือว่าเอาไปใช้ในการเล่นกับ path ใหม่ก็คือ path ความทรงจำนั่นเองเนาะอีกทีมที่ test เหมือนกันนะครับจะเป็นในส่วนของทีมฮิเมโกะนะครับซึ่งต้องบอกว่าทีมนี้ค่อนข้างจะดีมากๆ จากการที่ว่าฮิเมโกะนั้นเป็นตัวละครที่ชอบในเรื่องของการเบรกเกราะ monster มากๆเลยใช่ไหมทุกคน เพราะว่าเวลาที่เบรกเกราะ monster แต่ละครั้งนะครับฮิเมโกะจะมีการเก็บ stack ทางด้านซ้ายล่างจอ ซึ่งพอครบ3 stack ปุ๊บนะครับฮิเมโกะก็จะปล่อยการโจมตีต่อเนื่องออกไป การมีจุดอ่อนเทียมขึ้นมานะครับก็ทำให้เรานั้นสามารถเก็บ stack ตรงนี้ได้เยอะมากขึ้น และทำให้ฮิเมโกะของเรานั้นสามารถปล่อยการโจมตีต่อเนื่องได้บ่อยครั้งมากขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ชอบเล่นฮิเมโกะ super break นะครับใน Pure Fiction หรือว่าคอนเทนต์อะไรก็ตามที่มอนเยอะๆเนี่ยนะครับ Fugue ถือว่าค่อนข้างอัปเกรดทีมนี้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวเนาะอีกทีมที่พอจอลอง test เหมือนกันนะครับก็คือการเล่นคู่กับในส่วนของไอเกรอนนะครับโดยหน้าที่ของ Fugue ในทีมนี้นะครับก็คือการส่ง buff ให้กับตัวละคร sustain เช่นตัวของอเวนจูรินหรือว่ากาลาเกอร์เป็นต้น เพื่อทำให้ตัวละคร sustain เหล่านั้นนะครับมีความสามารถในการแปะ debuff ลด defense เพื่อช่วยในเรื่องของการเก็บ stack ให้กับตัวของไอเกรอนนั่นเองนะครับส่วน Fugue ในทีมนี้เนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้เป็น Light Cone Resolution นะครับเนื่องจากว่า Fugue นั้นไม่มีความสามารถในการแปะ debuff ใส่ตัวของ monster ซึ่ง Light Cone Resolution นั้นก็จะเข้ามาช่วยในจุดนี้นั่นเองพูดง่ายๆว่าทีมนี้นะครับมันจะเป็นทีมที่ทำให้ตัวของโยมิของเราเนี่ยมี stack ของการเก็บไม้ตายเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะโดยปกติแล้วคนที่สามารถแปะ debuff ได้หลักๆเนี่ยนะครับจะมีแค่ในส่วนของเจียวชิลกับในส่วนของเพล่าใช่ไหมครับแต่พอคุณใช้ Fugue แทนเพล่าอเวนจูรินหรือว่ากาลาเกอร์ของเราในทีมนี้นะครับก็จะสามารถแปะ debuff ได้เพิ่มเติมด้วย จากการโจมตีปกตินั่นเองเนาะซึ่งดูเป็นคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างดีใช่ไหมครับเพราะว่าโยมิของเราเนี่ยน่าจะได้ปาด ulti แบบรัวๆเลย แต่พอลองเล่นจริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าโดยภาพรวมแล้วมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับปริมาณ cycle ที่ใช้เนี่ยนะครับแทบไม่ต่างจากเพล่าสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าเพล่าเองก็ไม่ใช่เป็นตัวละครที่แปะ debuff น้อยขนาดนั้นนะครับตัวละครทำ speed เยอะนะครับแถมท่าไม้ตายของเพล่าเองก็มาไวมากๆด้วย เพราะงั้นเขาสามารถแปะ debuff ได้เยอะมากๆ แต่ว่าสิ่งที่เพล่ามอบให้เพิ่มเติมนะครับก็คือการลด Defense Monster สูงสุดถึง 40%นั่นเอง ซึ่ง Fugue นั้นสามารถลด Defense ได้น้อยกว่า โดยภาพรวมแล้วมันก็เลยไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ แล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวของอเวนจูรินนะครับมีความสามารถในการแปะ debuff ได้ บางทีแล้วไปเปิด light cone ประจำตัวของพี่แกมาใช้งานเนี่ยอาจจะคุ้มค่ามากกว่าก็ได้นะ อันนี้คือทั้งหมดของคลิป preview ก่อนเข้าสำหรับตัวของน้อง Fugue นะครับพอจอแนะนำว่าสำหรับใครก็ตามที่เป็น main Boothill นะครับชอบเล่น Rappa หรือว่าชอบเล่นในส่วนของทีมฮิเมโกะซูเปอร์เบรกมากๆเนี่ยนะครับ Fugue เนี่ยนับว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าเปิดมากๆเลยนะครับรวมถึงคนที่มั่นใจมากๆนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีความสนใจในทีม summon มากๆอยากเล่น MC ใน path ความทรงจำแบบสุดๆนะครับแต่ว่าก็ไม่อยากทิ้งทีมเบรกเหมือนกันการเปิด Fugue มาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่พอจอต้องขอเตือนอีกหนึ่งรอบนะครับว่าข้อมูลรวมถึงผู้ใดต่างๆนะครับที่อัดมาในคลิปนี้ เป็นข้อมูลที่ได้มาจาก Content Creator Experience Server ซึ่งยังไม่ใช่ข้อมูลสุดท้ายของตัวละครนะครับนั่นหมายความว่าพอตัวละครเข้าจริงแล้วเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นอย่ายึดเป็นสาระมากนะครับดูประกอบการใจนะครับแล้วก็ดูเอาสนุกเพียงเดียวเท่านั้นนะครับส่วนในคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ส่วนว่าในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับก็ฝากติดตามช่องพอจอไว้ด้วยละกันคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ